เด็กๆทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายก็ สรุปสัจธรรมไป เวลาไหนก็ตามทีก็พาเดินผ่อนคลายบ้างงานการถ้ามันไม่มีอะไรต้องทำก็อย่าไปหาอะไรทำ นั่นแหละ ไม่มีอะไรให้เสียสละ ก็เสียสละในสิ่งที่ไม่มีให้เสียสละ อะไรก็ไม่ก็ไม่ไปด้วยกัน นะเสียสละข้างใน ไม่ใช่หาแต่ของเสียสละข้างนอก ไม่ใช่นะ รู้จักไหมอ่ะเสียสละข้างในอ่ะ สละในอ่ะ ก็ที่ไม่กับไม่ไปด้วยกันเนี่ยมันเป็นทั้งหมดของการสละแล้วเสียสละแล้ว ใช้สิ่งที่ไม่ใช่อะไรเนี่ยล้างกันไปในสังสารวัฏเนี่ยก็เป็นการโปรดแล้วลูกนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าต้องหางานหยาบๆให้เขาได้ลงมือทำ ทุกวันทุกเวลาไปไม่ใช่ ไม่ใช่เลย นะ ความรู้ก็ไม่ต้องไปลงเยอะนะ ขนาดรู้เดียวก็ยังเอาไม่ได้ในรู้เดียวเลยรู้หนึ่งก็ยังเอาไม่ได้ในรู้หนึ่งเลย นั่นแหละ ดังนั้นจงให้ในสิ่งที่ตรัสรู้เรื่อยๆไม่เกี่ยวกับความเป็นตัวอ่อนหรือตัวแก่ ไม่งั้นเดี๋ยว ไปอ้อมแอมมากเกินไปมันจะ ปิดโอกาสผู้เมียที่วาสนาในโลกในนิพพานมาอยู่แล้วเนี่ย ปิดโอกาสเขานะ ให้ในสิ่งที่ตรัสรู้อย่ามัวแต่ให้ความรู้ สถานการณ์อย่างไรที่มันเหมาะควรกันแบบไหนอย่างไรก็ค่อยบอกค่อยอะไรไปตามสถานการณ์ พี่เลี้ยงก็จะได้โปรดตัวเองด้วย ไม่มีอะไรทำก็นัดกันในเวลาที่มันไม่ร้อนแรงเกินไปอากาศ ก็รวมกันแล้วก็ไปเดินเคลื่อนไหว ฉะนั้นตรงนี้พาผ่อนคลาย นะเปิดหูเปิดตาอินทรียตนะเปิดกว้างแล้วก็ ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันจนเป็นจนเป็นจนเป็น และเดี๋ยวจะกลายเป็นนั่นน่ะ ไม่มีปัญหา <coughs> มันจะล้างเขาจะกันทั้งล้างทั้งกันปัญหาในเขาเองได้ในรูปนามเขาเองได้กายจิตเขาเองได้ สอนตรงๆเนื้อหาตรัสรู้เลยไม่เกี่ยวกับเด็กผู้ใหญ่ อย่าไปเลอะเทอะเปื้อนให้เขาอย่างนี้ ของเก่าก็ยังต้องเอาสละออกอย่าไปเอาของใหม่ยัดใส่เข้าไปให้มันเยอะแล้วเถอะ มากมายทำไม มีอยู่แล้วแค่หนึ่งเดียวก็ยังต้องสละออกในหนึ่งเดียวนั้น จะไปเพิ่ม2 3 4 5ยัดเยียดเข้าไปทำไมให้มากมายจนกลายเป็น มโนกรรม มโนวิบากอะไร สอนเด็กให้อรหันต์เนี่ย ได้ไหม ไม่ใช่สอนเด็กให้เป็นผู้ใหญ่ ขนาดผู้ใหญ่ก็ต้องทิ้งความเป็นผู้ใหญ่เองเลย สอนเด็กให้อรหันต์สอนผู้ใหญ่ให้อรหันต์ แต่สอนเด็กให้เป็นผู้ใหญ่แล้วสอนผู้ใหญ่ให้เป็นอะไรล่ะ เป็นหาอะไรอ่ะ เป็นมหาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เองก็ยังต้องทิ้งความเป็นผู้ใหญ่เลยเด็กเองก็ต้องทิ้งความเป็นเด็กเหมือนกัน น้อยก็ต้องทิ้งน้อยละ มากก็ทิ้งมากเหมือนกัน ทิ้งความยึดติดทิ้งความหลงมากก็ไม่หลงในมากน้อยก็ไม่หลงในน้อยนั่นน่ะ เรียกว่าเลิกหลง สอนตรงๆต่อนิโรธนิพพานอย่าปิดกั้นโอกาสด้วยทิฏฐิตัวเองที่เข้าไปจำแนกว่าเขายังเด็กอยู่ เขายังอายุน้อยอยู่ เคยได้ยินไหมล่ะเด็กเหลือขอสร้างแต่ปัญหาสร้างแต่ปัญหาสร้างแต่เรื่อง ก็นั่นแหละ ไม่สอนให้มันอรหันต์ ไม่สอนให้มันจบ สอนมันให้เป็นมันมันก็มันไปเรื่อยละ เด็กก็ไม่ยกเว้นผู้ใหญ่ก็ไม่ยกเว้น ผู้ใหญ่ก็ไม่เกี่ยวความเป็นผู้ใหญ่เด็กก็ไม่เกี่ยวความเป็นเด็กมันจะได้จบเหมือนกัน ตั้งแต่องค์พุทธะดูสิเนี่ย หายกตัวอย่างแค่องค์กุกุสันโธ เด็กเป็นอรหันต์เยอะแยะมากมายเลยอรหันต์เด็ก เยอะแยะมากมาย อายุก็เป็นแสนปี ยุคพุทธันดรนั้นน่ะ แล้วสอนกันยังไงเด็กเป็นอรหันต์ ก็ไม่มัวแต่ไปคิดว่ามันเป็นเด็ก อะไรก็ไม่ไหม้ไปสินะ ไม่เกี่ยวกับกายไม่เกี่ยวกับจิตไม่เกี่ยวกับอารมณ์ไม่เกี่ยวกับความรู้สึกไม่เกี่ยวกับความนึกคิดไม่เกี่ยวกับชอบไม่ชอบ มันหลงชอบอะไรขึ้นมาก็ตรัสรู้ช่วยมันสิมันไม่เกี่ยวกับชอบไม่ชอบก็บอกมันแค่นี้ มันไม่มีความรู้อะไรที่ต้องไปยัดเยียดให้กัน ก็ให้มันเป็นลักษณะตรัสรู้ช่วยมันไป เป็นรู้ที่ตรัสรู้ช่วยไปทุกสถานการณ์มันเกลียดอะไรก็บอกมันไม่เกี่ยวกับเกลียดไม่เกลียด ก็ให้เนื้อหาตรัสรู้กันไปตลอด มันพอใจอะไรก็รีบตรัสรู้ช่วยมันดิมันไม่เกี่ยวกับพอใจไม่พอใจ
帮他赚取
ให้แต่เนื้อหาตรัสรู้ไปเรื่อยๆ นั่นแหละมันจะได้เลิกหลงทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ จะไปอะไรแบบ อ้อมๆแอมๆอยู่เดี๋ยวมันก็เป็นภาระในอนาคตต่อไปอีกต้องมาตามล้างตามเช็ดกันอีก
后面会带
มันเด็กไม่จริงหรอกมันเป็นปู่ย่าตายายกันมากี่รุ่นแล้วไอ้จิตวิญญาณดวงเดิมเนี่ยมัน มาเกิดใหม่มันก็เหมือนกับได้ ร่าง อ่อนเกิดขึ้นใหม่มันเด็กไม่จริงหรอกนั้นอย่าไปเกรงใจเนาะ พูดอะไรก็บอกกันตรงๆตรงๆต่อการตรัสรู้ช่วยกันตรัสรู้ช่วยกันตรงๆ ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะเอาแต่นั่นน่ะเอาแต่ที่ไม่ตรัสรู้เอาแต่ปัญหา ชอบไม่ชอบชอบไม่ชอบ ระบาดไปเรื่อยโรคระบาดไปเรื่อยยิ่งกว่าโควิดยิ่งกว่ากระบือขวิดอีก เดี๋ยวมันจะละลานไปเรื่อย ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่วนอยู่นั่นน่ะ ตรัสรู้ช่วยกันตรงๆใช่ก็ไม่เกี่ยวไม่ใช่ก็ไม่เกี่ยวซะเดี๋ยวนี้เลย ดังนั้นเวลาสอนเขาว่านั่นตามสถานการณ์สอนนี่คืออะไร ตรัสรู้ให้เขาอ่ะแต่ละเรื่องแต่ละราวที่เขาวนเวียนอยู่แบบไหนอย่างไร ในอารมณ์จิตในอารมณ์ใจ สรุปเนื้อหาตรัสรู้ช่วย ให้เขาหลุดพ้นจากวังวนตรงนั้นไป ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ตามใจไม่จบไม่สิ้นหรอกตามใจอยู่นั่นแหละ อ้อนอยู่นั่นตามใจอยู่นั่นอ้อนอยู่นั่นก็มีเรื่องก็ต้องตามใจอยู่นั่นไม่จบไม่สิ้นหรอก ก็เพราะไม่ตรัสรู้ช่วยมันไปเรื่อยๆมันก็ไม่ตัดก็มีแต่ตัวออดอ้อนออดอ้อนออซ้ออารมณ์หมาอารมณ์แมวอยู่เรื่อย โตแล้วก็ไม่โตสักที อรหันต์กันตั้งแต่เด็กๆเลย เพราะเด็กไม่จริงไง ผ่านการกลั่นกรองมาแล้วมาอีกอยู่นั่นแหละ ต่อพุทธันดรต่อพุทธันดรแม้มาเกิดใหม่ก็ฉับพลันทันที องค์พุทธะเป็นประธานอยู่แล้วโดยนิพพานโดยนิโรธอยู่แล้วก็เรียบร้อยเลยไม่ต้องต่ออะไรอีกไม่ต้องไปคิดต่อไม่ต้องไปรู้ต่อไม่ต้องไปเห็นต่อ จบดับตามเลย ไหลล่องลอยตามเลย ไม่ปรุงต่อไม่แต่งต่อไม่คิดต่อไม่นึกต่อไม่รู้ต่อไม่ต้องตีความต่อไม่ต้องไปต่ออะไรอีก ท่านดับเป็นประธานให้อยู่แล้วนิพพานเป็นประธานให้อยู่แล้วก็เรียบร้อยเลย ตามนั่นเลย ไม่ต้องประโยคต่อประโยค ประโยคเดียวก็ยังไม่ใช่เลยว่า9ประโยค นี่จักหน่อยนี่ ฮะ จักหน่อยนี่ถ้าให้พวก แค่เริ่มมันก็ผิดแล้ว มันยังมาประโยคสองประโยคสามอะไรแล้ว แค่ประโยคแรกมันไม่ปองประโยคไม่ทิ้งในประโยคนั้นก็เจ๊งแล้ว โมหะลอกเลียนแบบสัจธรรมโมหะ โลภในสัจธรรมโมหะ อุปทานในสัจธรรม ประโยคที่ไม่ทิ้งในประโยคเองประโยคที่หลงเอาในประโยคก็เรียบร้อยแล้ว โมหะในสัจธรรม อุปทานในสัจธรรมตัณหาในสัจธรรม เจ๊งกันทั้งหมาลัย แห่งการดับล้างว่างล้างดีๆ
เขาจะเอาเหรอ ไม่เอากับเขา
ก็บอกไม่ได้ไม่ใช่ตรงนี้เอาอะไร ไปเอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอาไปเอาอะไรวะอนิจจังอนัตตา หลงเอามันจะกลายเป็นวิบากในการหลงเอา ทรมาน ทุกข์ลำเค็ญ ยากแสนเข็ญ พอเอาแล้วมันก็จะเป็นวิบากในการหลงเอาเรื่อยๆจะทุกข์ทรมานมันจะลำบากมันจะยากแสนเข็ญ พอเอาในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอา ตรัสรู้ช่วยทั้งหมาลัยเลยนะ เขาก็เรียกกันมหาลัยทั้งนั้นแหละเขาไม่เรียกมหาวิทยาลัยหรอกมันยาวเกินไปเขาเรียกมหาลัยมหาลัยมหาลัยมาจากมหาลัยไหน ใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ยมาจากมหาลัยไหนอ่ะมาจากมหาลัยไหน จบมหาลัยยังอ่ะ อ๋อยังไม่จบเขี้ยวยังไม่งอก เขี้ยวยังงอกไม่เสมอกันยังไม่จบ ทิฏฐิยังไม่เพียบพร้อมที่จะไปฟัดกันที่จะไปนัวเนียกัน ที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งกันโดยทิฏฐิ ยังไม่จบ พอจบแล้วก็จะให้ความพิเศษของความเป็น มหาลัยนะ
เป็นท็อก
ให้ด็อกเตอร์เตอร์เตอร์ต้องติดเตอร์เข้าไปด้วย เตอร์ก็เหมือนกับแทรกเตอร์เนี่ย เขี้ยวแข็งเขี้ยวงอกเขี้ยวลากดินเรียกว่าทิฏฐิจัดมานะจัดนั่นเอง สิ่งที่ไม่ใช่ ให้เอามันก็เอาไปเอา สติสมาธิตบะฌานญาณปัญญา ธรรมทั้งหลายอนิจจังธรรมทั้งหลายอนัตตา ไม่ใช่สิ่งยึดติดแต่มันก็เอาไปยึดเอาสติไปยึดเอาสติไปยึดเอาสติไปติดสติจนกลายเป็นวิปัสสนูกิเลสขึ้นมาเรียกว่ากิเลสในวิปัสสนา เอาสมาธิไปยึดเอาสมาธิไปติดติดสมาธิ สมาธิอนัตตาสมาธิเอง มันก็มายึดติดในสมาธิอยู่แล้วแต่ไม่รู้ใครไปยึดสมาธิ ไม่รู้ว่าอะไรไปติดสมาธิ ทำเองมันก็ไม่ติดในธรรมอยู่แล้วอนัตตาธรรม ทำเองมันก็ไม่เอาในธรรมอยู่แล้วเรียกว่าอนัตตาธรรมอนิจจังธรรม อนิจจังทิ้ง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 เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้เอาเปลี่ยนอยู่แล้วเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยน อนิจจังทิ้งอนิจจังอนิจจังทิ้งอนิจจังอนิจจังทิ้งอนิจจังกันเองอยู่แล้วในอนิจจัง แต่ใครไปเอาอะ อะไรไปเอา หลงเอา มันก็กลายเป็นวิบากในการหลงเอา ทุกข์ยากแสนเข็ญ ฮะ ลำเค็ญมาเรื่อยๆ แต่นั้นก็ดีๆไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยนะ ไม่เอาก็ไม่เกี่ยวกับมันไม่เอาเองเลยนะไม่ใช่ใครไม่เอาไม่ใช่หนูไม่เอาไม่ใช่ผมไม่เอา มันไม่ใช่การเอาอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว ไม่ใช่ใครไม่เอา ก็เหมือนกับกายที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยรูปที่มีอยู่แล้วอย่างเนี้ย มีมันก็มีแบบไม่เอาในการมีของมันอยู่แล้วนะ ต่อให้เราไปหลงเอาหลงไม่เอามันก็ไม่เอาโดยสภาพมันเองอยู่แล้วนะมันก็เสื่อมทิ้งอนิจจังทิ้งเสื่อมทิ้งอนิจจังทิ้งเสื่อมทิ้งอยู่แล้วมีกายที่ไหนเอากายมันไม่มีหรอกมีรูปที่ไหนเอารูปมันไม่มี ต่อให้คุณไปหลงเอาหลงไม่เอามันก็ไม่เอาอยู่แล้วของมันเอง แต่นั้นก็สรุปดีๆมันไม่ใช่การเอาอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเราไม่เอา หรือใครไม่เอา สิ่งที่มันไม่ใช่การเอาอยู่แล้วอ่ะ เตือนดีๆเพราะมันเตือนแล้วมันตัด นุสติในการตัด ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยขนาดไม่ยังไม่เอาไม่ ก็เพราะว่าไม่ไม่เอาไม่นี่แหละมันเลยเป็นทั้งหมดของเนื้อหาแห่งการตรัสรู้ล่ะ จิตไม่เอาจิตวิญญาณไม่เอาวิญญาณรู้ไม่เอารู้เห็นไม่เอาเห็น รู้ก็ไม่เกี่ยวกับรู้เองเลยไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยเหมือนกัน ไม่ใช่อะไรในเข้าใจไม่เข้าใจอะไร นั่นแหละตัดเหมือนกัน ไม่หลงเหมือนกัน ไม่วนเวียนเหมือนกัน อันนี้ฝากเรื่องเด็กๆที่อยู่ภายใน ร่มโพธิ์ในวัดไว้ด้วยมีเยอะแยะเนี่ยก็ มอบเนื้อหาตรัสรู้ให้เขาเลยแต่ละเรื่องแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่เขาเอามาติดเอามายึดเอามาวนเวียนทุกเรื่องไปนะ นั่นแหละตรัสรู้ ตามสถานการณ์ช่วยเขาไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเยอะ ใช่ไหม
เขา
ไม่
บอกเด็กร่มโพธิ์ดื้อสอนยากครับ
ก็ตรัสรู้ให้เขาสิ เพราะว่าที่มันสอนยากเพราะเธอไม่ได้ให้เนื้อหาตรัสรู้เขาไงเธอไปให้เขาอะไรก็ไม่รู้ อย่างเขาดื้อเธอก็ไปให้เขาไม่ดื้ออย่างเงี้ยมันใช่ที่ไหนเล่า ก็ต้องบอกไม่สิมันไม่ใช่ตรงที่ดื้อไม่ดื้อ ไม่ใช่มันดื้อกันมันหยุดดื้อมันไม่ใช่ดิมันไม่ใช่ตรงที่ดื้อแล้วไม่ดื้อ อย่าให้มันไปหยุดแบบ drop ถ้ามันไปหยุดแบบ drop เดี๋ยวมันก็รอวันกำเริบขึ้นใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่ว่าพี่เลี้ยงอ่ะตรัสรู้ดียัง แต่เวลาที่ลูก ให้เนื้อหาตรัสรู้เข้าไปเธอเองก็ตรัสรู้พร้อมกันไป ศาสตร์แห่งการจบช่วยสังสวัสดิ์น่ะ
这帮助整个人人生阶段的课程，
ให้อาชญะตามสถานการณ์
就是根据情况，根据
อาชญะไปตามสถานการณ์ในสมุทัยในแต่ละสถานการณ์นั่น
每一个情况
ไม่มีความรู้ชนิดต้องแบกเอาไว้บนบ่าบนหัวสมองหรือแบกเอาไว้ในสัญญาอะไร
在心上
ไม่เอาสัญญาอะไรมาแบก ให้อาชญะไปตาม
就根据
สถานการณ์นั่นอาชญะในการล้างช่วยในการจบช่วยในการตัดช่วยไปตามสถานการณ์นั่นแหละ สถานการณ์แห่งสมุทัยของทุกหมู่ทุกเหล่านั้นไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่
根据情况。
อย่ามาอ้อมแอม สอนให้เป็นคนดีโอ้ไม่ดีนักเหรอ
然后他是好人呢，
อย่ามัวแต่มาดีมาไม่ดีให้มันหลงทำไมหรือเล่า
好的不好
เป็นวังวนทำไมอยู่เล่า
循环的一个，
ไม่ออกจากวังวน
这个
สักทีดีไม่ดีดีไม่ดีวนอยู่นั่นแหละ
就是转的那个好的好。
โมแต่อะไรในดีโมแต่อะไรในไม่ดีมันจะยังไงอ่ะฮะ มันก็ทุกข์เพราะไอ้อะไรในอะไรนั่นแหละ หลงทุกข์อยู่นั่นแหละ ไม่เห็นละทั้งโลกใบนี้มันก็ทะเลาะกันเพราะดีไม่ดีมันทะเลาะกันก็มีแต่สองพวกนี่แหละทะเลาะกัน ดีไม่ดีดีไม่ดี ตรัสรู้ให้ตรัสรู้ช่วยกันนี่นะ ตัดช่วยกัน เด็กๆก็พาเขาประกาศถอนอะไรล่ะ ก็เหมือนกับผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน ตระกูลกรรมตัวเดียวกันหมดมุ่งหวังตั้งเอาความอยากความปรารถนา ตอนนี้มันยังอ่อนอยู่มันไม่มีแรงที่มันจะพัฒนา
那么
ความอยากให้มันเข้มข้นเต็มที่นั้นก็ล้างไปก่อนเลย ประกาศสละประกาศถอนในความอยากความต้องการความปรารถนานะ
性的
ไล่พระเวทล้างไปเรื่อย
要
ฮะ ไล่มนตาในการสลาย สลายหลุมดำไปเรื่อย
知道吗？
ดีๆเลยนะ พอดีพอดีแต่ว่าได้เรื่อยๆ ประกาศสละประกาศถอนเนี่ย ความหลงปรารถนาเป็นสมุทัยหมดนะถอนสมุทัยนั่นแหละความอยากความต้องการอะไรต่างๆที่มันสั่งสมมาต่อภพต่อชาติมันมีทั้งหมดแหละทุกดวงจิตวิญญาณ
越来越多。
ขนาดนิพพานมันจะเอานี้ยังจะเอานิพพานเลย วิมุตติมันก็ยังจะเอาวิมุตตินะมันเอาในสิ่งที่เอาไม่ได้
不要那些不要到，
มันเอาในสิ่งที่ใช้การเอาด้วยไม่ได้อะ
不要去用药，
วิมุตติอย่างเงี้ยนิพพานอย่างเงี้ย
说像涅槃，
มันไปใช้การเอากับสิ่งที่ใช้การเอาด้วยไม่ได้
对待那些不荣耀的，
มันก็ไม่รู้ไง ไม่ตรัสรู้ก็
因为他不
พาประกาศสละประกาศถอนเนี่ยมันก็ล้างสมุทัยไปเรื่อยๆทีนี้มันก็ตามนั่นแหละ
出来，
ต่อไปมันก็จะได้ไม่บ้าเหมือนกับผู้ใหญ่
所以以后他就不像大人。
มันไม่มีอะไรแล้วก็ไปพาเขาเดินโปรดสังสวัสด เปิดกว้างไปดีกว่าไปนั่งเล่นโทรศัพท์ไปงมอะไรนี่นั่นมากมาย เว็บไซต์นี่นั่นโน่น มันจะได้ใช้แบบพอดีพอดีทุกอย่างประโลกใช้แบบพอดีพอดี พื้นที่ตรงไหนก็ศักดิ์สิทธิ์บอกลูกหลานด้วยอย่าอะไรเยอะพฤติกรรมอย่าอะไรเยอะเท่านั้นนะ มันเป็นเรื่องของร่องรอยแห่งพุทธันดรก่อนๆที่ประดิษฐานเอาไว้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะลูกบารมี มันไม่ได้มีแค่ นี้หรอกมันเยอะแยะหลายพระองค์ มันไม่ได้มีแค่กลับนี้ หรือกลับในไหนมันหลายกลับ หลายยุคหลายสมัย จนจำกันไม่ได้พุทธันดรทับซ้อนในพื้นที่ คุณแม่สอนลูกให้เข้มๆหน่อยนะอย่ามัวแต่ลูกจ๊ะลูกจ๋า อย่ามัวแต่ส้นตีนส้นมือนะ ไม่กันอย่างเดียว